EFM on TV.
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่จริงครับ
ไม่ใช่แน่นอนครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อครับในช่วงนี้นะฮะแล้วก็มาติดตามกันก่อนที่จะเข้าสู่ความมันกับวงการบันเทิงกันโอ้โหร้อนฉ่ากันยังมีอีกหลายเรื่องนะครับให้ติดตามกันนะครับมาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนดีกว่ากับเรื่องของการดูแลตัวเองกันเทรนด์ของการรักษาสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่ามันมีเทรนด์เยอะมากเพราะฉะนั้นเราเลือกอันที่น่าสนใจอันที่เด็ดๆมาฝากแล้วโดยเฉพาะวัยอย่างเรา
อย่างเรา แต่ว่าในสคริปต์เขียนว่าวัยรุ่นนะคะพี่อั๋น วัยรุ่นวัยเรียนนี่คือวัยอย่างเราเหรอคะ
<laughs> รุ่นไหนล่ะ
<laughs>
คนเรามันก็เรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ใช่เหรอ
อาจได้วัยรุ่นอย่างเรานะคะ
อืม
รุ่นที่กำลังเรียนรู้เนี่ยนะคะ เรามีกิจกรรมต่างๆมากมาย บางทีก็ปวดหมองนะพี่อั๋น
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะจ๊ะแล้วก็ดูแลทั้งสุขภาพกายและอย่าลืมนะครับดูแลพิเศษนะครับสุขภาพของสมองของเราต้องปล่องอ่าไม่ใช่ปล่อง
ค่ะ
<laughs> ต้องโปร่งใสด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นจะดูแลตัวเองกันยังไงเขามีทีเด็ดมาฝากกันในช่วงนี้นะครับกับ Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ
ปลอดโปร่ง ค่ะ
Easy Easy ครับ
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
ครับสำหรับบำรุงสมองนะครับให้แบบว่าใช้งานได้ตลอดเวลาสำหรับแบงค์เนี่ยก็จะแบบพักผ่อนให้ตลอดเวลาครับแล้วก็หลับให้เกินเจ็ดชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ยครับเพื่อแบบว่าตื่นมาสมองก็จะได้ bright อะไรเงี้ยแล้วก็หาเครื่องเครื่องดื่มเพื่อแบบบำรุงสมองอะไรเงี้ยครับแล้วก็กินพวกผักอะไรอย่างเงี้ยครับผลไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ครับผม ใช่ออกกำลังกายด้วยแล้วก็แบบพยายามหาหนังสือมาอ่านหรือว่าพยายามคิดอะไรที่เป็นสาระอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยเพิ่มรอยหยักในสมองได้
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
วัยรุ่นจริงๆมันต้องอย่างนี้นะคะพี่อ่านยังมีเหล็กดัดฟันอยู่เลยเห็นไหมคะ ตาม วีที
เอาไหมพี่ใช้
อาร์
Invisalign ดัดฟันรุ่นที่มองไม่เห็น
อ๋อ เอาล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ละคนก็มีวิธีเด็ดๆกันไปนะคะ แหมก็ฟังฟังกันแล้วก็อยากจะมีตัวช่วยที่บอกว่า แหมมันทำให้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ยังอร่อยฟินเฟอร์อีกด้วย แล้วก็ทำให้เราเต็มที่กับชีวิตได้ง่ายขึ้น ตัวช่วยตัวนี้ก็คือ Scott Easy นั่นเองค่ะ
ครับผมก็ Scott Easy ซุปไก่สกัดนะครับอร่อยดื่มง่ายบำรุงสมองนะครับเพราะมีทั้งซุปไก่สกัดแล้วก็มีทั้งวิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองด้วยนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้ยังมี ดี เอช เอ โอเมก้า สาม นะคะ แล้วก็ประโยชน์จากวิตามินอีก สิบสาม ชนิด เรียกว่าให้ประโยชน์ครบถ้วน แล้วก็บำรุงสมองได้ในขวดเดียว ที่สำคัญก็คือดื่มง่ายมาก โดยที่ไม่ต้องทนกับการดื่มซุปไก่แบบคาวๆอีกต่อไปค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นอยากฟินเฟอร์นะครับทั้งเรียนทั้งเล่น happy อย่าลืมบำรุงสมองด้วย Scott Easy กันเป็นประจำ Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
Easy
ครับผม
อ่ะมาที่ข่าวบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะต่อกันเลยกับข่าวของคุณเติ้ลธนพลค่ะที่ช่วงนี้ดูน่าจะห่างหายจากจอละครไปนาน
เออไม่ค่อยเห็นเนาะ
ใช่ก็เลยโดนเมาส์แรงว่าตกอับหรือเปล่า
อุ้ยตายขนาดนั้นเหรออันนี้เมาแรงจริง
เออตกอับฝีมือไม่พัฒนาก็เลยไม่มีใครจ้างนะคะ
อ๋อเหรอแต่ข่าวแรงกว่าจ้ะถ้าคิดว่าเมื่อสักครู่นี้แรงแล้วมีคนบอกว่าแอบไปเล่นกีฬาฟันดาบแถวสีลม
กีฬาฟันดาบเคยพี่อันชี้แจงน้องสิคะ
พูดง่ายก็คือ เมาว่าไม่แมนนั่นเอง
อ๋อแต่เขาก็บอกว่าเขามีแฟนนะ
อืมนะฮะ ก็ไม่รู้สิก็เห็นเงียบๆมาไงก็เขาก็สร้างประเด็นกันนะก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเขาจะตอบว่าอะไร
อ่ะ ได้เลยไปอีกที่ประเด็นหนึ่งที่แซ่บไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของคุณโยแล้วก็คุณบีนั่นเองที่สะบั้นมิตรภาพยาวนานถึงสิบปีลงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในงาน แอล Bangkok Fashion Week ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้ไปเดินแบบด้วยกัน
เออ
แต่ว่ามีคนเมาส์มาว่าทั้งคู่แผ่รังสีอำมหิตใส่กันสุดฤทธิ์สุดเดช
บนเวทีไม่มองหน้ากันเลยแต่ที่เมาส์แรงกว่าคือก็บอกว่าหลังเวทีเนี่ยโอ้ยตบกันแต่อันนี้ก็ดู
ตบกันเลยเหรอคะ
อันนี้อาจจะดูเมาส์เวอร์ไปสักหน่อยนะฮะ
อันนี้ดูเมืองมายามากเลยนะคะ
นั่นน่ะสิคนเมาส์คงดูละครเยอะนะฮะอาจจะจินตนาการแล้วก็จิ้นเอาแต่ถ้ามันมีข่าวเมาส์ออกมาแบบนี้ก็แสดงว่ามันคงต้องมาคุมาคุอยู่บ้างแต่อีกหนึ่งสาวเช่นกันก็เป็นนางแบบเหมือนกันนะครับเขาออกมาบอกว่าเอ้ยเนี่ย ฉันจะเป็นกาวใจประมาณนี้นะเก๋ๆ
เพราะว่าเขาทำไมรู้เรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ว่าสถานการณ์ทุกอย่างเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะคะ
อืม แต่เขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าในที่สุดแล้วจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่เขาก็มีความตั้งใจที่ดีนะครับนั่นก็คือคุณเก๋ชลดานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าเขาจะพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงนะครับรวมถึงคุณโยเพิ่งเปิดตัวธุรกิจใหม่ของเธอไปนะฮะเพื่อนๆวงการนางแบบก็ไปเดินแฟชั่นโชว์กันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยก็เลยมีการ
ค่ะ อืม
สงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะนางแบบที่ไปร่วมงานฝั่งโยเนี่ยแปลว่าเลือกข้างหรือเปล่า
อยู่ฝั่งโย
นึกออกไหม
นึกออก
ประกาศสงครามมาเลือกข้างอ่ะฉันเข้าข้างเธอฉันไม่เข้าข้างฝั่งนู้นแล้วนะหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับมาดูซิว่าทั้งสองเรื่องนี้ทั้งคุณเติ้ลแล้วก็คุณเก๋จะพูดกันว่ายังไงบ้างครับ
ไปถามกันเลยค่ะ
ไม่ มันไม่ใช่คอนเซปต์ผมอะ คอนเซปต์ของเติ้ลก็คือใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายธรรมดาปกติ แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยให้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 โลกรู้ เพราะว่ามันมันคือปัญหาของคนสองคนบางที เรารักกันเราคบกันเราคุยกันเราเลิกกันบางทีมันอาจจะไม่ต้องบอกให้กันรู้ ด้วยความที่ผมเป็นผู้ชายด้วยฮะผมก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงเป็นเป็นหลักอยู่แล้ว เวลาที่เราคบคบหาแล้วก็เปิดตัวไปสิ่งที่เสียหายมากกว่าก็คือผู้หญิง จริงๆ ถ้าน้อยใจน่าจะน้อยใจในการทำงานของผมมากกว่านะเพราะผมไม่มีเวลาแทบจะไม่ได้เจอกันด้วยซ้ำไปเพราะทำงานเจ็ดวันอยู่แล้ว เข้าใจครับเข้าใจทางคุณพ่อคุณแม่ของผมเขาก็เปิดโอกาสให้ผมเต็มที่อยู่แล้วฮะไม่มีมา fix อะไรอยู่แล้ว
อย่างเรื่องอายุที่ว่าโตกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจ
ก็ไม่มากไม่มากถึงขนาดนั้น
ห่างกันกี่ปี
โอ้โห ไม่มากหรอกฮะ อีกสองปีอะไรประมาณนั้นก็ไม่นะถ้าถ้าคบคนคนที่โตกว่าเขาน่าจะมีความคิดที่ดีกว่า น่าจะผ่านอะไรมาเยอะกว่าเรา
มันลงตัวไหมคะสำหรับรักครั้งนี้
บอกไม่ได้ฮะ ยังบอกไม่ได้ฮะว่าลงตัวหรือไม่ลงตัว เพราะว่าอย่างครั้งก่อนก็คิดว่าจะลงตัวก็ไม่ลงตัวอะไรประมาณนั้น เป็นตุ๊ด ไม่งงอะขำ ฮามากกว่า เพราะว่ากิจกรรมที่ผมทำนี่มันมันไม่ใกล้เคียงความเป็นตุ๊ดเลยสักนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นยิงปืน แข่งรถขับมอเตอร์ไซค์ ผมอยากผมอยากรู้เหมือนกันว่า มัน มันเหมือนเหรอ ผมก็มั่นใจตัวผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่ใช่เฉพาะเก๋คนเดียวแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆนางแบบในวงการทุกคนก็แบบว่าอยากจะให้ คือทั้งสองความสัมพันธ์อะนะคะซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนรักกันอะนะคะมามาก่อนเนี่ยก็อยากให้เขากลับมาดีกันคือเหมือนกับเราก็แบบเหมือนกับเป็นเพื่อนทำงานในร่วมวงการเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นใครมีปัญหาอะไรกันเนี่ยเราก็อยากให้เขาเคลียร์กันยังไงเดี๋ยวให้เขาทั้งสองคนได้มีโอกาสได้พูดคุยกันก่อนดีกว่าส่วนรายละเอียดเบื้องลึกเนี่ยอยากให้ไปถามจากปากเจ้าตัวเขาดีกว่าเก๋ก็อยากจะไปร่วมงานของการเปิดตัวอาหารเสริมของโยด้วยแต่ว่าเมื่อวานก็วิ่งวิ่งงานพอดีมีงานอยู่แล้วไม่สามารถด้วยด้วยด้วย เขาเรียกว่าการจราจรนะคะตอนแรกจะรับปากว่าจะไปช่วยโยทำงานด้วยเมื่อวานก็แบบว่าเออเลยไม่ได้มีโอกาสได้ไปก็มีหลายๆคนสัมภาษณ์ได้ฟังว่าพูดได้ฟังว่าเออโยพูดถึงว่าเออเก๋มีโอกาสได้ได้ช่วยเขาสองท่านอะไรเงี้ยซึ่ง
มันมีข่าวมาว่าแบบรุนแรงถึงขั้นจะแบบจะลงไม้ลงมือกันหลังเวทีแฟชั่นอะไรอย่างงี้
โอ๊ยคงไม่คงไม่ขนาดนั้นมั้งคะแหมไม่หรอกเขาก็เป็นเพื่อนรักกันมาอยู่แล้วนะคะเก๋ว่าข่าวลือก็คือข่าวลืออะค่ะคือโดยส่วนตัวพี่เก๋อาจจะเป็นเป็นเป็นพี่ด้วยนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นห่วงเสมอด้วยซ้ำว่าเออถ้าเกิดเขาคุยกันได้เนี่ยก็จะดีมากๆเก๋ว่ามันก็เหมือนเก๋ว่าความรักของเพื่อนเวลางอนกันก็อาจจะเหมือนเหมือนแฟนอะค่ะคือต้องแบบอาจจะต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งก่อนให้ทั้งสองคนใจเย็นพี่มั่นใจนะคะว่าต่อให้ คนที่ไปร่วมงานเมื่อวานนะคะไปงานของคุณโยแล้วเนี่ยอนาคตเกิดคุณมีทำธุรกิจอีกเก๋ก็มั่นใจว่าทีมเดิมหรือเพื่อนคนเดิมหรือว่าคนทำงานคนเดิมเนี่ยน้องๆสไตลิสต์เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเขาก็ต้องไปงานคุณบีเช่นเดียวกัน ค่ะไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกขนาดนั้น
ครับผมนะอ่ะก็รอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงผมหวังว่าเดี๋ยวพออะไรเย็นๆไปแล้วทุกอย่างมันคงจะเป็นไปด้วยดีเนาะ
แต่ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้นะคะคุณบีก็จะมาแถลงข่าวทั้งหมด ที่แกรมมี่ห้าโมงเย็น
อืม อ่ะก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่จริงๆจะบอกว่าเรื่องของคุณบีคุณโยเนี่ยก็ไม่ใช่คู่แรกเนาะจริงๆแล้วมันมีหลายคู่หลายกลุ่มนะครับของก่อนหน้านี้ที่รักกันแล้วก็ร้างห่างกันไปด้วยสารพัดเหตุผลนะครับสำหรับคนในวงการบันเทิง
ค่ะ แหม่เหมาะมากเลยนะคะกับข่าวที่เพิ่งจบไปแต่บางแต่บางกลุ่มบางกลุ่มก็ยังคงรักกันอยู่
นะครับ อ่ะ ใช่แล้ว ก็มีฮะจะมีใครบ้างที่เคยรักแล้วก็จะมีใครบ้างที่ร้างกันไปแล้วลองมาดูกันเรารวบรวมบางส่วนมาฝากกันเพื่อนรักเพื่อนร้าง
อืม
แก๊งก๊วนของซุปตาร์ในวงการบันเทิงบ้านเรา เดี๋ยวนี้สนิทสนมกลมเกลียว สานสัมพันธ์มิตรภาพ คบกันยาวนานหลายปี เรียกได้ว่าซี้ปึ้ก มีทั้งแบบแพ็คคู่ หรือมากันแบบยกแก๊ง ไม่ว่าจะเป็นแก๊งนางฟ้าที่ก็มีสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ นานาไรบีนา พอลล่าบัตเทอรี่ คริสหอวัง เจนเจนสุดา แอนอลิชา วุ้นเส้นวิริธิภา ที่สุดรักสุดกลมเกลียว หรืออย่างแก๊งดาราช่องมากสีอย่างนุ่นวรนุช เอมมี่ซีศิวัฒน์ บีมาติกา เจี๊ยบปิยนุช ก็เรียกได้ว่าเฮไหนเฮนั่น หรือจะมาแบบหล่อเท่กันกับแก๊งบิ๊กไบค์เอแมน สไตล์สิงห์นักบิดอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ พอสรัน บ๊วยเชษฐวุฒิและผองเพื่อน และก็ยังมีอีกมากมายหลายก๊วนที่ยังคงรักกันแบบซี้แน่นปึก แต่ก็ยังมีอีกหลายกลุ่มแก๊งเพื่อนสนิทที่ตอนนี้คำว่าเพื่อนยังดูใช้เรียกกันยากแสนยากสำหรับพวกเขา ถ้าจะให้เห็นชัดกันจริงๆ ก็คงต้องย้อนเวลากันไปนานๆ อย่างแหม่มคัทลียากับหนูแหม่มสุริวิภา พี่น้องที่รักกันมากสนิทเหมือนพี่น้องคลานตามกันมา แต่ก็ต้องมาซดเกาเหลาชามโต มองหน้ากันไม่ติด เพราะหนูแหม่มสุริวิภาออกโรงกัดจิกสื่อว่าเล่นข่าวมั่วใส่ร้ายน้องรัก แถมประกาศลั่นว่าน้องสาวสุดที่รักไม่ได้ท้องก่อนแต่ง แต่สุดท้ายความจริงปรากฏว่าน้องรักโกหกว่าไม่ได้ท้อง งานนี้แหม่มสุริวิภาเลยหน้าหงาย ประกาศตัดขาดเพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนร้างทันที หรือจะเป็นคู่ของวิลลี่แม็กอินทอชกับเปิ้ลนาคอน เพื่อนรักที่คบกันมานานกว่า สิบ ปี แต่มามีปัญหากันเรื่องแนวคิดในการทำธุรกิจ จนทำให้ต้องถอนหุ้นโบกมือลา ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มองหน้ากันติดบ้างแล้วหรือยัง มาถึงฝั่งแก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขาที่เห็นรักกันมุ้งมิ้งกันอยู่ดีๆ แต่ก็แตกหักกันซะแล้ว สาเหตุเพราะมีภาพหลุดคุยไลน์ระหว่างหมากปรินและมิ้นท์ชาลิดา ที่ฝ่ายชายได้ฝากคำหยาบไปถึงแม่ของฝ่ายหญิง ถึงขนาดจะถุยน้ำลายใส่หน้ากันเลยฉะกันแรงถึงบุพการีขนาดนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมทำไมจึงเป็นที่มาของแก๊งล่ม และล่าสุดกับคู่รักสีย่ำปึกซุปเปอร์โมเดลก้านยาวอย่างโยยศวดีและบีน้ำทิพย์ที่เป็นเพื่อนกันมานานนับสิบปีร่วมลงขันกันทำธุรกิจด้านอาหารเพื่อสุขภาพ กิจการเจริญรุ่งเรืองทำรายได้มหาศาล แต่จนแล้วจนรอดก็มีปัญหากัน ซึ่งในตอนแรกคนก็คาดเดาว่าสองสาวนางแบบเขามีปัญหาเรื่องอะไรกัน ถึงขนาดมีความลือว่ามองหน้ากันไม่ติด และเวลาต่อมาสาวบีก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
มันมีความที่วิสัยทัศน์ไม่ตรงกันค่ะก็เลยคิดว่า ต่างคนต่าง แยกไปทำในส่วนของตัวเองดีกว่า ก็ยังเป็นเพื่อนร่วมโลกกันอยู่ ไม่ยุ่งดีกว่าสำหรับบีบีคิดว่าก็ไม่สุงสิงดีกว่า ก็คือต่างคนต่างก็มีชีวิตของตัวเองอะค่ะ
แหมเจอหมัดเด็ดกับสาวบีกับประโยคที่ว่าขอเป็นแค่เพื่อนร่วมโลกเท่านั้นแหละ สาวโยก็อดรนทนไม่ไหว นัดสื่อมวลชนทั่วฟ้าเมืองไทยออกมาฉะแอนแชพร้อมน้ำตาที่ไหลออกมาทำเอาสื่อมวลชนถึงกับอึ้งทึ่งในคำให้สัมภาษณ์ของเธอกันเลยทีเดียว
ยังไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่โยเชื่อมั่นว่าเรามีรากฐานที่แข็งแรงมา มันต้องไปต่อได้ เขาเป็นน้อง และทุกวันนี้ก็ยังรักเขา ในสิ่งที่เขาจะพูดอะไรมาก็ตามคือ แค่มา พูดในเรื่องจริง แต่จะไม่ไปทำร้ายหรือหรือทำลายอะไรเขาเลย ทุกวันนี้ก็ไม่เคยโกรธบีหรืออะไรเลย คิดว่าบีเป็นน้อง และก็รักบีเสมอสำหรับโยโยตัดไม่ได้นะ แต่ถ้าจะไม่คบกันเป็นเพื่อนไม่เป็นไรเลย แต่ขอให้เคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจน และก็รับฟังคนอื่นบ้าง
แต่น้ำตาของสาวโยในครั้งนี้ยังไม่ได้เป็นที่สิ้นสุด เชื่อเธอนะคะว่าต้องมีการสาวไส้ออกมากอง ถ้าวัดความยาวได้ก็ยาวหลายกิโลกันเลยล่ะ หลายครั้งหลายคราเรามักจะได้ยินคำสอนคำเตือนที่ว่าเพื่อนสนิทถ้าคิดจะคบหากันให้ยาวนานจนแก่เฒ่าไปด้วยกัน ต้องอย่าทำธุรกิจร่วมกัน เพราะเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร หลายคนแตกคอ แก๊งแตกเพราะขัดกันเรื่องเงินมานักต่อนัก แล้วเหล่าคนบันเทิงเขามีความคิดเห็นว่าปัญหาที่ทำให้เพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนร้าง จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมีที่แบบว่าจะหักกันเนี่ยมีอยู่สามอย่าง รถเมียปืนเพิ่มมาอย่างหนึ่งเงิน สมมุติเราทำธุรกิจร่วมกัน แล้วมันเกิดไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมาทั้งๆที่เราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไปดู พอสมมุติว่าธุรกิจผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะไม่ประสบความสำเร็จแต่เขาไปทำต่อ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีความจริงใจกันในเรื่องการทำธุรกิจ ไม่อยากให้เพื่อนเนี่ยเลิกคบกันเรื่องนี้ เพราะพี่ว่าถ้าไงแล้วเนี่ยเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เป็นเรื่องแรก
น่าจะเป็นเรื่องเรื่องเงินนะส่วนใหญ่เรื่องเงินมันจะเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ซื่อสัตย์อะแต่มันก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับผมไม่อยากให้ใครคิดเป็นในเรื่องแบบอคติต่อชีวิตต่อไปหรือว่ามองคนแล้วก็ระวังแล้วก็กลัวไปหมดบางทีก็ไม่น่าเลยนะ รักกันมาหลายๆสิบปีแล้วต้องมาผิดใจกันเพราะว่าการทำธุรกิจร่วมกัน
แย่งของกินกันนี่หนักสุดนะครับกับการแตกหักกับเพื่อน เพราะว่าของอะไรที่เป็นของโปรดผมเนี่ยผมยอมไม่ได้นะถ้าใครจะมาแย่งไปนะครับผมบอกไว้ก่อน
ขึ้นชื่อว่าเพื่อนและเป็นคำสั้นๆที่มีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นทุกข์หรือสุขเพื่อนก็อยู่รอบตัวคุณเสมอ ไม่ว่าจะมีปัญหาใหญ่โตขนาดไหน ขอแค่เพื่อนเปิดใจ หันหน้าคุยกันด้วยความจริงใจ ปัญหาที่ใหญ่เท่าภูผาก็จะเล็กลงเท่าเม็ดทราย แล้วเพื่อนรักก็จะไม่กลายเป็นเพื่อนร้าง เพราะมีแต่มิตรภาพที่สวยงาม ในคำว่าเพื่อนตลอดไปนั่นเองค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของเพื่อนสนิทนะคะ ก็เรื่องเงินเรื่องทองนี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ไอ จี ของคุณบีน้ำทิพย์ล่าสุด มีการเปลี่ยนชื่อค่ะ เป็นบีน้ำทิพย์ Official นะคะ แล้วก็ได้มีการลงรูป แล้วก็เป็นเอ่อเป็นวิดีโอนะคะ คุณบีกำลังซิทอัพอยู่นะคะ แล้วก็แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงที่แคปชั่นค่ะ บอกว่าไม่ต้องห่วงหนูไม่ทำให้แม่ผิดหวัง แม่สอนหนูมาดี ก็ไม่รู้ว่าคุณบีเขาเหน็บใครหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ แต่เป็นอันว่าพรุ่งนี้ติดตามมาแล้วกันนะครับ คงจะมีการคืบหน้าไปอยู่พอสมควร แล้วก็ใน EFM on ที วี ของเราคงจะเอารายละเอียดทั้งหมดมาฝากแน่นอนนะครับ ว่าคุณบีน้ำทิพย์พรุ่งนี้จะพูดว่าอะไรบ้าง เพราะพรุ่งนี้ยืนยันมาว่าเธอจะเอ่ยปากพูดเหมือนกันนะครับสำหรับรายละเอียดที่ได้ยินว่าไม่เหมือนกับที่คุณโยพูดเอาละสิ
ใช่ ได้ข่าวว่าหนังคนละม้วนกันเลยนะพี่อั๋น
ถูกนะมันน่าทึ่งนะผมไม่รู้ไม่รู้เลยว่าใคร คือถ้ามันพูดไม่ตรงกันก็แปลว่าต้องมีคนโกหก
ถูกต้อง
แต่ใครโกหกไม่รู้รอพรุ่งนี้จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามค่ะ
นะฮะแซบแน่เลยนะฮะส่วนเรื่องนี้นะจ๊ะมีเรื่องของคุณเอมมี่กับไอด้ารออยู่ในช่วงหน้าอีก
แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงหน้าช่วงหน้า อันนี้ก็แซ่บไม่แพ้กัน เดี๋ยวรอติดตามค่ะ
ครับ
รู้หรือไม่ Did you know อภัสราหงสกุล ครองมงกุฎนางงามจักรวาลเมื่อปีใด หนึ่ง ปี หนึ่งเก้าหกห้า สอง ปี หนึ่งเก้าหกหก เฉลยนะครับ อภัสราหงสกุล เป็นนางสาวไทยเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นนางสาวไทยคนที่ สิบสี่ ของประเทศ และครองมงกุฎนางงามจักรวาลเมื่อคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกห้า ที่หาดไมอามี่ รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นนางงามจักรวาลคนที่ สิบสี่ และคนที่สองของเอเชีย ต่อจากอากิโกะโคจิมะ นางงามญี่ปุ่น ที่ครองตำแหน่งนี้เมื่อคริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าเก้า
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
E F M on T V.